สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้เราก็มาต่อกับ part ที่สองเนาะกับวันที่สามฤดูใบไม้ผลิวันนี้เราก็จะมี quest ก็คือต้องเอาปลาแอนโชวีไปให้ดิมิเทรียสเนาะไปส่ง quest นั่นแหละปลาของจริงก็คือขายไปแล้ว แล้วก็มีเป็นทักทายผู้คนเดี๋ยววันนี้ต้องทำ quest ทักทายให้ครบเนาะไม่ครบหรอกรู้รู้อยู่ว่าตัวเองเป็นคนยังไงแต่อย่างน้อยวันนี้ก็รอดอย่างหนึ่งก็คือรดน้ำต้นไม้นี่แหละเออใครเป็นขนไก่รู้นะรู้นี่ ตอนสุ่มกาชาน่ะไม่มานะ แต่อีกทีตอนไปเล่นเกมอื่นที่เอาส่งอีกามาจิกเฉยไหนๆวันนี้ฝนตกก็วันนี้ไปตกปลากันดีกว่าเนาะตอนนี้มุ่งเน้นตกปลาแล้วก็เดี๋ยววันนี้ไปซื้อกระเป๋าด้วยดีกว่าเออตังค์เรามีแล้วนี่หว่าตังค์มีเพราะผู้ชายให้ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ น้องโฮเซฟของเรา เปย์ตั้งแต่ยังไม่เป็นอะไรกันเลยเออพอเป็นแฟนกันอาจจะเปย์หนักก็แย่อ่ะแล้วนั่นใครมายืนชูอะไรเนี่ยอ๋อมาแจกคูปองจ้าจ้าเดี๋ยวไว้ไปอุดหนุนนะคะ เชื่อแล้วว่าถูกกว่าจริง เออว่าเดี๋ยวไปแวะแวะไปดีกว่า เดี๋ยววันนี้ถ้าเกิดไปซื้อเมล็ดมาปลูกเพิ่มจะได้ไม่ต้องรดน้ำด้วยวินั่นน้องตานี่โฟกัสแต่ผู้ชายแหมคุยปุ๊บก็หาวอัดหน้าเลยนะถามน้องได้ว่าตอนนี้ทำงานที่โจจ้าเหนื่อยไหมหรือว่าถ้าเกิดคุณง่วงคุณก็ควรกลับบ้านโอ้อันล่างดูโหดร้ายจังเอาถามอันบนดีกว่าทำงานกับโจจ้าเหนื่อยหรอเออก็ไม่นะฉันแค่ง่วงเป็นเรื่องปกติ <laughs> แต่คุณพี่นี่ก็ง่วงเกินง่วงนอนเป็นเรื่องปกติอะไรเนี่ยมาหน้าแดงใสมีใจอะดีอ่าขอบคุณที่กังวลเรื่องของฉันนะอันแน่นอนไม่ได้แวะทำอะไรแวะคุยขยะไม่ใช่คุยขยะหาของกินนะคุยขยะไปเอาไปขายแล้วก็ตอนนี้เราเหลือส่วนใหญ่จะทักทายชาวบ้านเมืองลิสไซด์เนาะอันนี้เดี๋ยวตกปลาหน่อยดีกว่าคิดว่าจะไหวไหมถ้าเกิดตกปลาดุกตั้งแต่วันแรกๆอ่ะอุ๊ยใช่ปะเนี่ยอุ๊ยขออีกทีเอาเลยปะล่ะตั้งแต่วันที่สามอ่ะแต่ก็กระตึกนึงแต่ห้าวอุ๊ยโอ้โอเคไม่ไหวก็ไม่ไหววะยอมเดี๋ยวคงต้องไปตกตัวง่ายๆเก็บเวลก่อนนะทุกคนแล้วเดี๋ยวค่อยไว้กลับมาเหียมือเกลือทะเลหอยวันที่ฝนตกก็จะมีน้องไซเรนมานั่งอยู่ตรงนี้ดีจ้าบุ๋ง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 ใส่ไม่ออก ไม่ก็ถ้าเกิดตกปลาเดี๋ยวสักหน่อยแล้วก็เดี๋ยวไปตัดไม้ใช้พลังงานให้หมดแล้วเดี๋ยววิ่งไล่ทักทายกับผู้คนในเมืองดีกว่า เอ้ยแล้วเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปหาดิมิเทรียสด้วยใช่ใช่ใช่ เดี๋ยวลืมส่ง quest แล้วเสียฟรีเลยอุตส่าห์ตกแอนโชวีครบสามอัน ไม่น่าดิ้นเยอะเลยดิ้นให้มันไม่ perfect เห็นป่ะ อ้อ แล้วก็ลืมไปเลยเนาะว่าวันนี้วันพุธปีแอร์ปิดเนาะ ก็เลยไม่ได้ไปซื้อกระเป๋า ลืมไปเลย ไปละไปดีกว่า วินดี้อยู่ป่ะก่อน วินนี่ขอ ขายปลาหน่อย ขายให้หมด ไหนๆก็มาแล้วแวะคุยหน่อย โอเคค่ะขอบคุณที่บอกนะคะ แล้วก็อีกอย่างโจจ้านี่เหมือนเปิดทุกวันนะแล้วก็เปิดจนดึกเลยด้วย จริงๆโจจ้านี่เหมือนมันก็ก็ก็ดีนะแต่แบบค่อนข้างจะทุนนิยมไปนิดนึงแบบว่าใช้ทุกอย่างเป็นเงินอะ แต่ยังไงน้องจูนิโมก็น่ารักกว่าเพราะฉะนั้นจูนิโมค่ะ นี่แพมสวัสดี เออเดี๋ยวไว้หนูจะซ่อมรถให้นะ แต่คงยังไม่ใช่เร็วๆนี้หรอก ดีแคร์ฉันอยากกลับบ้านฉันเซ็งกับงานวันนี้เต็มทีแล้ว เข้าใจนะแคร์แต่มัน เป็นหน้าที่มันเป็นความรับผิดชอบเรา เราออกก่อนเวลาไม่ได้ อืมเราก็พอมีตังค์นะแต่เราอยู่เราต้องเผื่อค่ากระเป๋าไว้ด้วยก็ท็อปเลยสิคะ ขออีก เอาอีก เอามา อีกนิดโอเคไป อ่ะ รถแพมัดหน้า ก็เดี๋ยวกลับไปปลูก อุ๊ยเลขตังสวยมาก คุยอ่ะคุยดิเอ้ย เอาว่ะมีคนทิ้งแท่งทองลงถังขยะก็เสร็จเราสิ มีใครให้คุยด้วยได้เลย เดี๋ยวนะ เพิ่งเห็น โคมไฟลอยได้ อุ๊ยคุยได้ สวัสดี อย่างที่กล่าวกันว่าความภาคเพียรในการเผชิญหน้าสามครั้งทำให้คุณมั่นคงคืออะไร หมายถึง ลูกค้าอย่างคุณน่ะถ้าเกิดฉันพูดพูดจาหวานๆกับคุณคุณจะซื้อเค้กช็อกโกแลตในราคาสองหมื่นไหม อ่า เค้กบ้าอะไรราคาสองหมื่น อ่าแพงเกินไปกับฉันจะซื้อมัน พี่ดูตังค์หนูด้วย แพงอ่ะ โอ้โห เค้กพี่นี่ไส้เพชรแล้วชุบด้วยทองคำหรือไงคะ เค้กบ้าเลยราคาเกือบแสน เขาให้ราคาสองหมื่นเฉพาะเราเลยนะเนี่ย เพราะว่าคุณน่ารัก ล้อเก่งจังวะผู้ชายบอทนี้ อาจจะเอาไปเถอะไม่จ่ายให้หรอก เอาเอาอีกคนนึงเอาไม่ได้จะดูป้าย แต่คุยกับคน อันนี้ชื่อเรน ไม่ใช่เลน แต่เป็นเรน กระดกลิ้นนิดนึง โอ้ สวัสดี เป็นไงบ้าง เธอจ้องหน้าฉันตั้งแต่เดินเข้ามาแล้วนะ ใจเย็นพี่ชาย หนุ่มยันปะเนี่ยดูหน้า ทำหน้ามันแบบ จ้องจะเล่นคุณ เลนหรือว่าเออไม่ใช่เลน ก็ เมื่อกี้เพิ่งเจอเลนมา อันนี้มันจะเป็นเลนได้ยังไง เมื่อกี้นางเดินสวนกับเราไปเมื่อกี้ ไปแล้วดีกว่า คุยกับนางแล้วเดี๋ยวปวดหัว เขาเป็นอะไรของเขา ตลกนะเมื่อกี้เพิ่งเดินผ่านเลนมาแล้วก็เจอเรน เหมือนนางจะ คิดว่าจะทำให้เราสับสนได้ละมั้งว่า เอ้ยแบบอันนี้เลนหรือเปล่า แล้วก็แบบว่าคุยเหมือนรู้จักกันอะไรเงี้ย แล้วพอคุยไปสักพักก็แฮนแน่โดนหลอกแล้วอะไรอย่างงี้แน่เลย เก็บทั้งทองลืม สีโซนี่ หอยนี่เผื่อเอาไปหยอดกระปุกเนาะ ส่วนอันนี้เดี๋ยว ทำผักปลูกผักก่อน ทำผัก เป็นอะไร ลิ้นพันเสียงหลง เอาทุกอย่างเลย อันนี้เดี๋ยวรอทำปุ๋ยได้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวค่อยปลูกดีกว่าลืมเลย เดี๋ยวถ้าเกิดทำปุ๋ยเผื่อจะได้เป็นดาวทองด้วย อันนี้ก็ปลูกไอ้พวกนี้ไปก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปตัดไม้กันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราจะแวะไปข้างบน เพราะฉะนั้นเราเอา pickaxe ไปด้วย เผื่อไปขุดแร่ เพราะว่าข้างบนตรงนี้มันจะมีไอ้นี่นะ ถ้ำเพิ่มขึ้นมา เป็นถ้ำของมอดเจ็ดบาปเนาะ ตอนแรกก็ไม่เห็นด้วย แล้วก็ต้องบอกว่าอยู่ดีเดินไปเจอเองด้วย เพราะว่าตอนแรกเนี่ยไอ้เนี่ยต้นไม้เนี่ยมันบัง แต่ก็เห็นอะไร เอ้ย อะไรอ่ะ แล้วแบบพอเดินเข้าไป เข้าได้ นี่ แล้วเข้ามาก็เจอแร่ตั้งแต่แรกเลยด้วย แต่อันนี้เรายังขุดไม่ได้เนาะ ที่ขุดเรามันไม่ไหว แต่อันนี้ขุดได้ ถือว่าเป็นที่หาแร่ได้แบบแจ่มว้าวมาก ตั้งแต่วันแรกๆเลย ขอให้เก็บอีกปะ อีกไหม นี่แล้วก็จะมี เอ็น พี ซี ยืนอยู่ตรงนี้คนหนึ่งชื่อ มัว นางบอกว่าฉันรู้จักคุณเราเคยเจอกันมาก่อน แต่คุณไม่เคยสังเกตเห็น มัวบอกว่าอย่ามัวแต่จ้องคนอื่นจนเพลิน แล้วก็ไม่ตรวจสอบสภาพแวดล้อมนะว่าปลอดภัยจริงหรือเปล่า ห่วงอะดิ สงสัยมาแนวหนุ่มซึนด้วย คุณเป็นใคร เดี๋ยวสักวันคุณก็จะได้รู้ ฉันไม่ชอบบอกคำตอบตรงๆ น่าเบื่อ ก่อนจะเปิดหนังสืออ่ะ จะถามก่อนไหมล่ะว่าข้างในมีอะไร โง่จัง อ่านเองสิ เอ้า อีนี่ สักทีไหม จามด้วยขวานกับอีเตอร์ซะเลย ไอ้พวกนี้ก็มีเหมือนมีอะไรให้เล่นเนาะ อารมณ์ที่หยอดคล้ายๆของบ้านเลวิสเลยอะ ที่ให้อันนั้นเป็นตั๋ว อันนี้เป็นเหรียญ แล้วก็อันนี้มีให้มาหยอด อันนี้เดานะ น่าจะให้หยอดแล้วเปิดทางอันนี้ลงไปมั้ง แบบอาจจะเป็นเหมืองอีกที่หนึ่งแล้วก็หาเหรียญมาหยอดในอันนี้มั้ง ทรงน่ากลัวมากเลยอย่างกับบูชายัญ ดีจ้า คนแปลกหน้าเหรอ สวัสดี อุ๊ย ไม่ต้องสนใจฉันหรอก ฉันแค่อาศัยอยู่ที่นี่คนเดียวน่ะ สนใจไปอยู่กับเราเปล่า เลี้ยงตัวเองยังจะไม่รอดได้หาเรื่องนะเราอะ ดิมิทรีอัส ไป โอเค ตกสามตัวไม่น่าควบคุมประชากรได้นะ อะไร เอาตังมาแค่นั้นแหละ เก้าสิบบาท เอมี่อยู่เปล่า เอ้า ไม่อยู่ อยู่ไหนอ่ะ เอ้า งงเลย โอ้ เซบี้อยู่ที่เมือง อาโดยก็นึกว่าอยู่บ้านจะเดินมาหาซะหน่อย ที่อุตส่าห์แบบกะว่าเออเย็นๆเผื่อนางเดินออกมาหาอะไรกินจะได้แวะทักทายซะหน่อย ห้องสมุดปิดกี่โมงนะ เดี๋ยว ปิดหกโมง จะทันไหมเนี่ย อยากเอาไปหยอดก่อนอะ ที่ไม่ค่อยมีอยู่ ทั้งกระเป๋าทั้งกล่องเลย เปล่าทันเปล่าทันเปล่า หกโมง หกโมงปิด ขอไปหยอดก่อน ตอนนี้ตังเรายังไม่ขัดสนขนาดนั้นนะ ขอทักทายมาเรียก่อน อ่า การที่ได้เห็นใบหน้าที่น่ารักของคุณทำให้ทุกวันของฉันสดใสเสมอ โอ้โห นี่ก็ต้อไปอีกหนึ่งดอก ขนาดเป็นผู้หญิงนะเนี่ย อืม หน้าอาจจะไม่ตรงกันสักเท่าไหร่นะ โอเค หนูรู้แล้วว่าจะได้อะไร อ้าว น้อง วันนี้มาอ่านหนังสือเหรอ อ่านไม่ได้ปะ มาอ่านอะไรตรงนี้เนี่ย ส่วนอันนี้ก็โมเดลโฟกัสหนังสือ อ่ะ แล้วก็หันมาสนใจแล้วแหละ น้องการเนต ขอโทษทีที่ไม่เห็นคุณ คุณมาใหม่เหรอ ชื่อการเนตนะ โอเค ขอบคุณนะน้อง น้องก็น่ารักดีนะ แต่นี่เป็นเด็กจากมอดเจ็ดบาทจีบไม่ได้นะทุกคน ต่อให้น้องจะน่ารักมากแค่ไหน จีบไม่ได้ อย่าหาทำนะคะ ไอ้มอดจีบเด็กอะ เอ้า ไม่อยู่แล้วอะ ไปไหนละ เดินขึ้นไปแล้ว ไม่ วันนี้ผมต้องได้คุยกับผู้ชายคนนี้ สนใจทำธุรกิจไหม ไม่ โอ้โห เขาจะเจอ ดีจ้า จุดจุดจุด เขามองหน้าเราโดยที่ไม่เปลี่ยนสีหน้าเลย โอเค อ่า ขอรู้ชื่อได้ไหม ยูเรียว เขาก็เงียบแล้วก็เมินเราไปเลย ผู้ชาย mod นี้นี่มันอะไรกันเนี่ย ค่าสังคมติดลบมากๆ นี่ใครจะน่ารักเท่าเซบี้ล่ะ เออ mod นี้ก็แจ่มอยู่นะ แน่นอนค่ะ mod เกาหลีค่ะ เกลไม่คุยกันหรอกฮะ ระหว่างอันนี้อะไร ที่นี่มันเงียบเหงาจริงๆ ฉันไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับการทำฟาร์ม ฉันไม่มีเงิน ทุกอย่างกำลังไปได้สวย บอกฉันไม่มีเงิน โอเค แล้วเราก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษแต่ภาษาอังกฤษก็แบบมาซะเยอะเลย มอดแปลไทยที่ฉันลงมานี่มันไม่มีประโยชน์เลยใช่ไหม เออ อย่างน้อยอันนี้ก็พูดแทนต้องหาอาหารกินสักหน่อย คำถามก็คือ ฉันจะหาอาหารในป่าหรือซื้อของที่โจจ้าดี ซื้อโจจ้าสิถูก แต่ส่วนใหญ่ เขาก็จะบอกว่าซื้ออาหารโจจ้ามันไม่ดีต่อสุขภาพ ซึ่งเราก็ไม่รู้เนาะ เบิร์ด อันนี้ก็พอๆกับแอนดี้เลย จะไม่เอา mod ออกเด็ดขาด เอา mod ออกปุ๊บ ไม่อยากคุยด้วย งานงานเรายังเหลืออยู่เลย เดี๋ยวไปเคลียร์ฟาร์มดีกว่าเนาะ ไปเคลียร์ฟาร์มตัดไม้ทำลายป่า อยากอัปเกรดอ่ะ อยากอัปเกรดอุปกรณ์ แต่ตอนนี้ไม่มีอะไรเลย แร่ก็ไม่มี นี่เอาไว้หยอด นี่ไปขาย อะไรอ่ะ เหมือนโสมปะ น่าจะใช่นะ โอ้โห เพิ่มเยอะแล้วนะ เก็บไปก่อน เผื่อเอาไปกิน นี่ก็หาย นี่ก็เก็บ แพงอยู่เด้อ ห้าร้อย แทบมองอะไรไม่เห็นเลยตอนนี้ ที่ตัดค้างเอาไว้ตั้งแต่ part ก่อน ทำได้อยู่นะ สมองยังใช้การได้อยู่ ทีก็ขี้ลืมอะแบบ ลืมนั่นลืมนี่เป็นไหมแบบพอเนี่ยเดินออกจากฟาร์มไปใช่ป่ะ เออ เราก็แบบคุยกับตัวเองซะดีๆว่าเออเดี๋ยววันนี้เราจะทำนี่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 พอเดินออกไปปุ๊บพอทำได้แค่อย่างเดียวแล้วก็ลืมละแล้วก็ไปเรื่อยละ นี้ยาวเลยแล้วก็มันนึกได้ไอ้ตอนที่มันแบบร้านปิดแล้วหมดเวลาแล้วอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยวันนี้ฉันจะไปตกปลาตัวนี้พอ เดินออกไปปุ๊บลืมจ้าจนมันหมดเวลาตกปลาตัวนั้นแล้วอ่ะหรือแบบเออเดี๋ยววันนี้จะไปซื้อของนึกได้ก็คือร้านปิดแล้วอะไรเงี้ย ลืมไปตัวเองมากจนบางทีนี่ถึงขั้นต้องจด list เลยนะแบบว่าจด list ว่าเออวันเนี้ย ในเกมนะทำอะไรบ้าง ไม่จำไม่ได้ลืมเก่งเพื่อน เอ้ยเดี๋ยวต่อย นั่นแหละ เดจาวูเหมือนตอนที่แล้วเลย เหลือต่อไว้ ไม่นะแต่อันนี้เรายังไม่จบ part นะเพิ่งเริ่มวันแรก เอ๊ะเรามีไม้เท่าไหร่ล่ะ สองร้อยสิบเจ็ด โอ้ย อีกตั้งแปดสิบสามอันกว่าจะสามร้อยเฟส เหลืออีก อู้ เยอะ นอนละ วันนี้ทำเหมืองเวลอัพ เชอรี่บอมวิธีแคป ผลประกอบการหกร้อยบาทถ้วน คิดถึงจังเลยไอตอนที่แบบว่ารายได้เป็นหมื่นอะแบบเสียเงินมันดีแล้วแบบชื่นใจ ไปเราก็ต่อเนื่องเลย พรุ่งนี้อากาศแจ่มใส เฮ้ยอยู่นี่ดวงดีมาก อืมมี อีกาไซรัสปะเนี่ยน้องใช่ป่ะปกติเขามีแต่โทจิกอันนี้ตามจิกผักเฉยเลย เอ้า เดี๋ยวตีไซรัสเลยส่งอีกามากินหัวไชเท้าเรา เอ้ยหัวผักกาดนี่ก็จะใช้เท้าอย่างเดียวเลย นี่ต้องไปตีไซรัสตีเพี้ยเพี้ยมาปล่อยอีกามากินผักเราได้ยังไงอารมณ์ประมาณว่าจะกลับไหมจะกลับไม่กลับไม่กลับจิกต่อนะ บอก งอนแล้วจะไม่เข้าเกมเป็นเวลา ห้าชั่วโมง จะไม่บอกว่าจะหยุดเปย์เกมนั้นนะเพราะว่า มันหยุดไม่ได้แล้วอะ เพราะเราหลวมตัว เปย์เขาไปแล้วครั้งหนึ่งทีนี้เราก็ยาวเลยไง สักพักก็จะมาแหละอุ้ยแพ็คแบบเล็กๆน้อยๆเองสักพักหนึ่งเฮ้ยแบบรายเดือนมันคุ้มมากเลยนะทุกคนอะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นก็ยาวเลยจ้าแล้วแบบพอตู้ไหนที่แบบแจ่มๆนะ โอ้โห อุ้ยแม่ ส่งคุกกี้มามีสองอันนะแม่ แล้วก็มิกซีดยัดแทนเลยแล้วกัน วันนี้เดี๋ยวเหมือนเดิมตกปลากับ ไม้ เฮ้ยวันนี้เราเอาจริงๆนะอยากวันนี้ดวงดีอะ อยากอยากตกปลานะแต่แบบไม้มันจะครบแล้วอะ เดี๋ยวตัดเอาให้ครบเลยดีกว่าวันนี้ไปวันนี้แหละหนูต้องได้ข้ามไปเก็บ ปะการังและหอยฝั่งนู้น นี่หนูต้องได้หอยเม่นมาอยู่ในกำมือ นี่คือพยายามทำจังหวะในการตัดไม้อยู่นะ <laughs> มันเหมือนแบบถ้าเกิดเรากดถูกจังหวะมันจะเร็วอะถ้าเกิดผิดมันจะเหมือนแบบอืดๆนิดนึงไม่รู้เกี่ยวกันนะหรือบางทีอาจจะแค่คิดไปเองแล้วก็จิตปรุงแต่ง อันนี้ก็ทำสแน็คได้เลยเนี่ย เอ้ยเราคราฟได้แล้วนี่นะ ไป เอ้ยเอาเรื่องพอดีเลย ไปได้เหมือนกันนี่หว่า ไปเก็บเลย ไปที่เหลือตกปลาหาเงิน แล้วก็เดี๋ยวไปซ่อมไอ้นี่ด้วยข้างล่าง ซ่อมทางเชื่อม อุ๊ย เอ้ย ได้ของบริจาคพอดีเลย วัตถุโบราณ มันคืออะไรนะ อะไรตุ๊กตาสักอย่างหนึ่ง ขอซื้อกระเป๋าหน่อย เออ นี่ ดีนะได้กระเป๋าตั้งแต่เนิ่นๆ จะได้ไปลงเหมืองแล้วจะได้เก็บของได้เยอะๆ ยุติธรรมจริงปะจ๊ะ ส่อง โอ้ย เมล็ดเยอะมาก เห็นแล้วท้อเลย คงยังไม่ปลูกให้ครบตั้งแต่ปีแรกเนาะ น่าจะแบบเริ่มปีที่สองอะ เริ่มแบบปลูก เขาเรียกอะไรนะ เหมือนเก็บ เก็บ quest ว่าแบบว่าขายของทุกชิ้นในเกมอะไรเงี้ย แล้วแบบพอ mod มันเยอะใช่ปะ กลายเป็นว่าต้องขายของเยอะมากกว่าจะครบทุกชิ้นอะ แม่มาคุยกับยายหน่อย ยาย นี่โอพุกกี้ ทำเป็นรูปดอกไม้ เพราะว่ามันเป็นฤดูใบไม้ผลิ ขออันนึงดิยาย สักวันอาจจะบอกสุดกับเธอ ตอนนี้ขอเป็นชิ้นก่อน ไม่เป็นไร หนูคุยขยะเอาไปได้ ต้องการอะไร ทำไมทำหน้าแบบหนูเอาเบิร์ด เวนดี้ โอ้ย น้อง ร้องไห้แล้วทำหน้าช็อกเหมือนแบบ เหมือนเห็นฉากฆาตกรรมแล้วแบบว่าทำหน้าช็อกไปเลยไหม แค่คุยด้วย โห เออมีของมาให้ รับไปตุ๊กตาของใครก็ไม่รู้ เป็นของเด็กแถวนี้ อีอ่าฮะ อืม ไม่คุยด้วย อ่านหนังสืออยู่ เห็นไหม ขอโทษครับ คุยเลย อ้าว สวัสดีที่รัก อุ้ย ไม่ใช่ ไง คืนแรกในกระท่อมเก่าๆเป็นไงบ้างล่ะ ขอบคุณนะ ที่เป็นห่วง ไอ้เขามองในแง่ดีว่าเขาเป็นห่วง รู้สึกหนูซ้ำเติมเลย รอหนูรวยก่อนเถอะ ซ่อมด้วยคนเดียวเนี่ยแหละ เอ้ยแล้ววันนี้เราจะได้รายได้เป็นกอบเป็นกำจากปะการัง นี่ไม่มีสีม่วงเลยอะอะไรมา ไม่มีหอยเม่นมีแต่โครัล นี่น้องนางเงือกน้องไซเรนมาเปล่า ไม่มา หนูนะขอตกปลาหน่อยแล้วกันอะคุยกับคาเมนซะหน่อย เรียนรู้การตกปลา ส่วนเราเรียนรู้ด้วยตัวเอง เดี๋ยววันที่ห้านี่น่าจะไอ้นี่ปะเหมืองเปิดกับ Community Center น่าจะเปิดแหละ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ลงเหมืองไปชั้นล่างๆ อุ้ยเหนื่อย ลืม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 ดู กินคุกกี้กัน เดี๋ยวถ้าเกิด Community Center เปิดเดี๋ยวเราได้มีอะไรทำอีกเยอะเลย หยอดกระปุก บอกเลยว่างานช้างจำได้เลยว่าแรงบันดาลใจในการลงเหมืองนะคะ เพื่อไปหาไอเนี่ย Frozen Tear กับวอตอะเอามาให้ชาวบ้านกับให้เซบี้ ส่วนพอจีบพ่อมดก็คือรีบลงไปเพราะว่าจะเอาไอ้นี่ไงไอ้ที่มันดำๆอะพ่อมดชอบแบบรักแบบรักเลยอะ ก็เลยหามาเปย์นางเนี่ยแหละเพื่อผู้ชายเราทำได้อยู่ เกลียดอะ ทำผู้ชายนะคะแบบผมสู้ตาย ไม่ว่าจะลำบากแค่ไหนหนูก็จะวิ่งไปไม่กลัวมอนตรง monster ผีเผลออะไรซัดหมด เดี๋ยวซื้อเบ็ดด้วยถ้าซื้อเบ็ดอัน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 ไหนนะที่มันใส่ใส่เหยื่อได้อะ ไม่ใช่นี้ใช่ปะ ไม่ใช่ วิลลี่ยังไม่ขายเบ็ดที่ดีกว่านี้อีกเหรอ ไปเดี๋ยวอันนี้เอาไป ขายในรังจะได้ achievement โอ้ ว่าจะซื้อเบ็ดซะหน่อย เปลี่ยนเป็นอะไรได้บ้าง มีแค่นี้เองอะ อยากได้น้องเป็ด ชอบเป็ดที่เป็นรูปน้องเป็ดอะ น่ารัก ต่อไปค่ะ ด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจตกปลาค่ะ อ๋อเดี๋ยว นี่ไง น้องเดินได้นะทุกคน ว่ายว่ายบนอากาศ ว่าวิลลี่ปิดห้าโมงปะเดี๋ยวต้องไปขายก่อนดีกว่าเดี๋ยวไม่ได้ขายอย่างเหมือนคราวก่อนเดี๋ยววิ่งไปโดนล็อกประตูอัดหน้าแล้วก็เปิดประตูกระแทกหน้าสวนออกมา ไม่ได้แอมหรอกวิลลี่ โอเคสบายใจละ วันนี้ไม่ได้เปิดประตูกระแทกหน้าหนูหรอก นี่อาจจะเป็นเพราะว่าเราเคยเปิดประตูกระแทกหน้าเอ็ดเวิร์ดอะมั้ง เออเป็นไปได้ เออ เอาเด้อ วิ วิแต่ว่า ห้องสมุดปิดแล้วอะหกโมงแล้วห้องสมุดปิดแล้วเราอด ไม่เป็นไรเดี๋ยวไว้วันพรุ่งนี้แล้วกัน เออป่านนี้น้องไซเรนจะยังอยู่หรือเปล่าเนี่ย เอ้ยยังอยู่โฮเซก็อยู่ด้วยสวัสดี คน เอ่อไซเรนดูเหมือนอยากจะคุยกับเรานะแต่ว่าก็เงียบไปแล้วก็จ้องด้วยสายตาที่เหมือน เหมือนมีคำถาม คือนางก็ดูสงสัยในตัวเราแหละแต่คงไม่กล้าคุยด้วยหืม ลูกแก้มฮะ เฮ้ยน่ารักชอบ ตื่นต้องตื่น นี่น่ารักหลับอีกแล้วกลับบ้านไหมคะเมินกับตื่น เอาไงดี ใจหนึ่งก็ไม่อยากปลุกอะแต่อีกใจหนึ่งก็อยากรู้ว่าถ้าเกิดตื่นมาน้องจะยังไง ขอโทษนะ ตื่น โอ้ คุณนั่นเองขอบคุณนะ ผมเผลอหลับอีกแล้ว น่ารักอะ โอ้ขี้เศร้า เออแล้วสรุปเราก็ลืมเนี่ยเห็นปะลืมอีกแล้วลืมไม่ได้ไปคุยกับชาวบ้านที่เมืองดิไซด์เลยอะ มาตกปลา พรุ่งนี้พรุ่งนี้ ไม่มีของป่าเลยหนอ หรือจริงๆอาจจะมีแต่เรามองไม่เห็นแต่เพราะว่ามันมืดมาก มืดชนิดว่ามองอะไรไม่เห็นเลยเนี่ยเอาเมาส์ช่วย เอาเมาส์กดกวาดเผื่อเห็นรูปบวก ไม่ได้ช่วยอะไรเลย อ้าวเฮ้ยอ้าวอันนี้เรายังไม่ได้เคลียร์หรอ ตายแล้ว Holy cheese ไม่ได้เอา pickaxe มา ตายแล้ว เดินอ้อม โอ้ยแล้วห้าทุ่มแล้วมานั่งเดินอ้อมเนี่ย วิ ซาเรียล สวัสดี เอ่อ พอดีเลย เนี่ย ให้ เอาไปดิ อร่อยนะ หืม กับขอบคุณ ขอบคุณ โอ้ย ไม่เป็นไร ซุปฟักทอง ยิ้มให้อย่างอ่อนโยน แล้วเขาก็แบ่งอาหารให้กับเรา น่ารักที่สุดเลยเนี่ย น้องชอบแบ่งขนมแบ่งของกินให้ อุ๊ย อ้าว วันนี้ดวงดีคุยของ อ้าว แอนดี้ พอดีเลย นี่เราซื้อมาให้นายเลย ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ขอบคุณสำหรับของขวัญ สดๆร้อนๆจากถังเลยเพื่อน ดี แอนดี้ไม่สนใจคุณ เชน การอะไรอย่ามายุ่งกับผม เดี๋ยว เดี๋ยวได้เจอโจจาโคล่ายัดหน้า เกือบแล้วแหละ เมื่อกี้ก็คิดอยู่ว่าจะให้เชนหรือแอนดี้ แต่ก็เห็นแอนดี้อยู่ข้างหน้าก็ให้แอนดี้เลยแล้วกัน ง่วงแล้วนะ ง่วงในเกมเหรอ เปล่า ชีวิตจริง เฮ้ย มีขาย นี่ด้วย ขายหมด เก็บของเก็บของ ขยะนี่เก็บไว้นะ เดี๋ยวไว้เผื่อ ไม่รีไซเคิลก็เอาไปหยอดให้ quest น้องกระตุย น้องกระตุย จะเก็บ เก็บ เอ้ย แต่อันนี้เดี๋ยวเผื่อพรุ่งนี้ พรุ่งนี้เอาไปหยอดกับเอาไปทุบเนาะ เก็บ เก็บ อะไรนี่ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ราคามันก็ไม่ได้สูงมาก แต่ว่าเก็บไว้ก่อนแล้วกันเผื่อจะเป็นฉุกเฉิน อันนี้เหรอ ผู้ชายให้อ่ะ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน <laughs> ผู้ชายให้เสียดาย ผู้ชายอุตส่าห์ให้ของกินแล้วก็เก็บไว้เป็นที่ระทึกซะหน่อย เอาไปกิน เดี๋ยววันพรุ่งนี้เผลอๆอาจจะได้ลงเหมืองหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเนาะ ตอนนี้พลังงานเรามันยังเหลือไง ตัดไม้ซะหน่อย อุ้ยตีหนึ่งแล้ว ไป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 กระโดดขึ้นเตียง ที่ทำถ่านเนาะ อ่า แล้วก็ทำเหยื่อได้แล้ว แต่ยังไม่มีเบ็ดเลย อยากได้วิธีทำปุ๋ยกับหุ่นไล่กา นี่เผลอๆนี่เดี๋ยวเดินออกไปก็น่าจะโดนเงียบไปอีกหนึ่งอัน เธอจะเงียบอันไหนก็ได้แต่อย่างเงียบถั่วเขียวก็พอ เดี๋ยว part ที่สองก็หยุดแค่นี้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยว part หน้าเราจะไปเมือง Ridgeside กันนะทุกคน คราวนี้ไปไปจริงๆแล้ว ก็อันนี้ก็ต้องขออภัยคนดูก่อนเลยเนาะ เรื่องไมค์ที่เท่าที่เดาแล้วน่าจะมีเรื่องไมค์ช็อตอยู่เยอะเลยนะ แต่ว่าอันนี้เราพยายามพยายามที่สุดแหละ เพราะว่าอันนี้ไมค์ฟังอะเนาะทุกคน มันได้แค่นี้จริงๆ หรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเรายังปรับไม่ค่อยเป็นด้วยแหละมั้ง เรื่องแบบว่าลดเสียงรบกวนอะไรพวกนี้เนาะ บางทีเวลาพูดมันก็เลยอาจจะมีแบบว่าเสียงหายไปบางช่วงบ้าง เสียงช็อตบ้างอะไรอย่างงี้เนาะ แต่คือเรานี่ก็แบบตอนมานั่งตัดก็งงว่าตอนนั้นเราพูดอะไรวะ แล้วนึกยังไงก็นึกไม่ออกด้วยนะ เออขอบคุณทุกคนที่ยังทนฟังเราได้จนจบคลิปเนาะ <laughs> ขอบคุณมากนะ ไปละ บ๊ายบาย